สวนผักชายาคะน้าแม็กซิโกไลน์ 083302 ยินดีต้อนรับครับ งานง่ายๆครับ ผมเป็นคนขี้เกียจฮะ จะตักน้ำใส่ถังก็ยากเหลือเกิน เนี่ยครับ ก็เลยเนี่ยครับ เนี่ยครับ จบครับ แบตเตอรี่ก็ไม่มี 80 วัตต์แผงเดียว แดดแรงๆแบบนี้ก็ได้ใจเลย น้ำมาจากไหนครับ นี่ครับ จอบเล่มเดียวครับ ขุดมาที่ครับ ไปฝังทำไมล่ะท่อเปลืองนะฮะ เอาเท่าที่จำเป็น ให้มันกระจายไปทั่วสวน นี่ครับ ระบบ นี่ฮะ นี่ครับ มาทางลำขวาครับปึ๊บ อยากให้มันไปซ้าย ใส่ทางนี้อ่ะไป ก็แค่นั้นเองฮะชีวิต เนี่ยครับ มันก็มาเนี่ยเอา ก็ไปนู่นอ่ะ ของไส้ไก่ครับ ขุดไปรอบที่เลย มีปัญญาขุดได้ก็ขุดไป นะฮะ เอาแรงๆเอา สู้กับมันสิ เอา ยังไงอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวจะขุดให้หมดเลย นะครับ ดูฮะดู เข้าหน้าแล้งแล้ว มะกอ เอา เอาเข้าไป เอายังไงอ่ะ เอานี่ฮะเอา กลัวที่ไหนอ่ะแล้งอ่ะ เนี่ย กลัวที่ไหนครับเนี่ยเอา ไปเนี่ยเอา ไม่กลัว นี่ นั่น นู่น นี่ นั่น นี่ โอ้ย เอาน่ะ ครับ เอาละครับ แค่นี้แหละครับ